ห้องประชุมก็ได้เจ้านั่ง
สวัสดีครับ พบกับผมกานตพงศ์นะครับ ฝ่ายขายบริษัทคูณทวีแทรกเตอร์จำกัด สำนักงานใหญ่สาขาอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับสำหรับวันนี้ทางบริษัทคูณทวีแทรกเตอร์ของเราก็จะมาอัปเดตโปรโมชั่นเรทดาวน์แล้วก็ราคารถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ที่ทางบริษัทคูณทวีแทรกเตอร์ของเราได้นำเข้ามาจำหน่ายนะครับ วันนี้เราก็มีรถแทรกเตอร์ทั้งหมด 11 รุ่นด้วยกันนะครับ ที่จะมาอัปเดตโปรโมชั่นราคาแล้วก็เรทดาวน์นะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังด้วยกันนะครับสำหรับตระกูล 5D Series นะครับ เราก็จะมีรถแทรกเตอร์ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันเนาะนะครับ ก็จะมีรุ่น 5040D 40 แรงม้า ราคาตัวรถอยู่ที่ 689,500 บาทนะครับ แล้วก็อีกรุ่น 5045D 45 แรงม้า ราคาตัวรถอยู่ที่ 780,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับ แถมฟรีทันทีอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้นเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ ผานพวน 5 จานหรือ 6 จานนะครับ หรือผานบุกเบิก 3 จานนะครับ โรตารี่ 2 เม็ด คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ 3 ชิ้นนะครับสำหรับเรทดาวน์นะครับในรุ่น 5040D นะครับ ก็จะดาวน์อยู่ที่ 172,000 บาทนะ ผ่อนงวด 133,720 บาทต่อปี ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับ ในรุ่น 5045D ดาวน์เริ่มต้นที่ 195,000 บาทนะครับ ส่งงวดที่ 151,350 บาทต่อปีนะ ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับผม ขยับขึ้นมาในรุ่น 5D 5E Series นะครับ ตระกูลรถ 3 สูบตัวใหญ่นะครับผม ก็จะมีรุ่น 5050E นะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 930,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับ แถมฟรีทันทีอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินหน้านะครับ ผานพวน 6 จานนะครับ หรือผานบุกเบิก 3 จาน โรตารี่ 2 เม็ดนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ 3 ชิ้นนะครับสำหรับเรทดาวน์ 5050E นะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 232,000 บาทนะครับ แล้วก็ส่งงวด 180,360 บาทนะ ต่อปี ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่นะครับผมในรุ่น 5055E นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 115,000 บาทเนาะนะครับ115,000 บาท แล้วก็ 5065E 1,159,000 บาทนะครับ 5075E ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,245,000 บาทนะครับ รถแทรกเตอร์ 3 รุ่นนี้เนาะ 5055E 5065E และ 5075E นะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับ แถมฟรีทันทีอุปกรณ์ต่อพ่วง 2 ชิ้นนะ แถมฟรีทันทีอุปกรณ์ต่อพ่วง 2 ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ หรือว่าผานหลังก็เป็นผานพวน 6 จาน 7 จานได้นะครับ หรือผานบุกเบิก 3 จานนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ 2 ชิ้นนะครับ เรทดาวน์นะครับสำหรับรุ่น 5055E ก็ 253,000 บาท ส่งงวดอยู่ที่ 196,940 บาทต่อปีนะ ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับ ในรุ่น 5065E ก็ดาวน์เริ่มต้นที่ 200,000 นะครับ 90,000 บาทนะครับผม ผ่อนกันที่ 224,770 บาทต่อปี ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับ ในรุ่น 5075E นะครับ ดาวน์กันที่ 312,000 บาทนะครับ ผ่อนงวดอยู่ที่ 241,550 บาทต่อปี ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับ นะครับ ขยับขึ้นมานะครับ เป็นรุ่น 4 สูบนะครับ 5E เม็กซิโกนะครับ ก็จะเหลือสต็อกรถนะครับอยู่แค่ 1 คันนะครับ คันนี้เราจะขายในราคาพิเศษนะครับ คันนี้เราจะขายในราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ผ่อนรายเดือนเท่านั้นนะครับ รถแทรกเตอร์คันนี้นะสำหรับลูกค้าที่ผ่อนรายเดือนเท่านั้นนะครับ เราจะขายกันที่1,400,000 บาทนะสำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้นะครับ 5076E คันสุดท้ายนะครับ ขายในราคาพิเศษนะครับ1,400,000 บาทนะสำหรับลูกค้ารายเดือนนะครับ ดาวน์กันที่ 420,000 บาทนะ แล้วก็ส่งงวดอยู่ที่ 17,085 บาทต่อเดือนนะครับ ผ่อนกันที่ 72 งวดเลยนะสำหรับรถแทรกเตอร์ 5076E 77 แรงม้าคันนี้นะครับผมซึ่งเป็นคันที่ให้ราคาพิเศษที่สุดนะครับ เหลือคันสุดท้ายเนาะสำหรับใครที่หาอยู่ก็รีบเลยนะครับผมโปรโมชั่นของเราก็แถมอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ 2 ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใบมีดดินหน้านะครับ หรือว่าผานหลังก็เป็นผานพวน 6 จานหรือ 7 จานเลือกได้นะครับ แล้วก็ผานบุกเบิก 3 จานนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ 2 ชิ้นเนาะนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นรถตู้แอร์นะครับผมขยับขึ้นมาเป็นรถตู้แอร์จะมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับผมก็จะมีรุ่น 5055 e-cap นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,352,000 บาทนะครับแล้วก็ 5075 e-cap นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,665,000 บาทนะครับรถแทรกเตอร์ 2 รุ่นนี้ก็โปรโมชั่นแถมอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ 2 ชิ้น เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบมีดไดดินหน้าแล้วก็ผานหลังก็เลือกได้นะครับถ้าเป็นผานพวนก็ 6 จานหรือ 7 จาน ถ้าเป็นผานบุกเบิกก็ 3 จานเนาะนะครับ 505 e-cap นะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 338,000 บาทนะครับผ่อนกันที่ 262,200 บาทนะครับต่อปี ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับสำหรับรุ่น 5075 e-cap นะครับผมก็ดาวน์เริ่มต้นที่ 416,000 บาทนะครับผ่อนกันที่ 2,900 บาทต่อปี ผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับ นะครับผม ก็แถมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนกันนะครับ ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานหลังเนาะนะครับ ขยับมาเป็นรุ่นใหญ่นะครับผมเป็นรุ่นใหญ่ตระกูล 6B Series นะครับ 6B Series ก็จะมีแทรกเตอร์ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ที่เราเอามาจัดโปรโมชั่นวันนี้นะครับ 6095B นะครับ 95 แรงม้านะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 2,256,000 บาทนะครับแล้วก็ 6110B 110 แรงม้านะครับ ตู้แอร์เนาะ ราคาอยู่ที่ 2,550,000 บาทนะครับโปรโมชั่นนะครับของเราวันนี้นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ตู้แอร์2รุ่นนี้เนาะทั้ง 95 แรงแล้วก็ 110 แรงนะครับ เราจะแถมนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงให้คุณลูกค้า 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 3 ชิ้นครับผมโดยจะมีอุปกรณ์ให้เลือกอยู่เยอะเลยนะครับผมที่จะให้ลูกค้าเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับผานหลังเลือกได้นะครับ6จาน7จานนะครับ เช่นเคย แล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ3จานนะครับ หรือ 4 จานนะครับ เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องปลูกอ้อยนะครับ เราให้ตัวใหญ่เลยนะ เครื่องปลูกอ้อยนะครับร่อง 40ร่อง 50 ว่ามานะครับ ให้ตัวใหญ่เลยนะครับโรตารี่2เมตร20นะครับผมโรตารี่2เมตร20นะครับ แล้วก็ริปเปอร์นะครับระเบิดดินดาน3ขานะครับ พร้อมถังปุ๋ยนะครับผมอุปกรณ์ต่อพ่วงที่กล่าวมานะครับ ทั้งหมด 5 หรือ 6 ชิ้นนะครับนี้นะ คุณลูกค้าสามารถจิ้มเลือกเอาได้เลยนะครับ3ชิ้นนะครับผมจิ้มเลือกเอาได้เลย 3 ชิ้นนะครับอยากได้ชิ้นไหนก็เลือกเอานะครับผมส่วนเรทดาวนะครับผมเรทดาวสำหรับรุ่น 6095B นะครับก็ดาวที่ 564,000 บาทนะ 564,000 บาทนะครับส่งงวดที่ 437,510 บาทนะต่อปีผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับ แล้วก็เรทดาวในรุ่น 6110B นะครับก็จะดาวกันที่ 640,000 บาทนะครับ ผ่อนกันที่ 494,720 บาทต่อปีนะผ่อนกันที่ 6 ปีนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ได้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีแผนที่จะออกรถแทรกเตอร์จอห์นเดียเร็วๆนี้เนาะโปรโมชั่นนี้มันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับก็คือมันให้ของแถมเยอะนะครับผมให้ของแถมเยอะนะครับก็คุ้มค่ากับการซื้อนะครับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียก็มีคุณภาพนะครับระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ตามที่ลูกค้าที่ซื้อไปหลาย ๆ ท่านก็พอใจในด้านคุณภาพของสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำมันของตัวรถนะครับ แล้วก็กำลังแรงบิดของตัวรถที่ค่อนข้างดีในรอบต่ำนะครับนะครับ แล้วก็การไถนะครับไถเข้าลึกมากนะครับกำลังรถค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากสอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาที่ฝ่ายขายของเราเนาะนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 223 5120 นะครับ บริษัทคูณทวีแทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม